ผัดกะเพรารวม25นะครับกับข้าว40กะเพราเป็ดกะเพราเนื้อนะครับ
เดี๋ยวไปตามร้านดังแน่เลย
ราคานี้มันหาไม่ได้แล้วไง นะครับมาแล้วนะครับ20 บาท สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องเอกกินเที่ยวนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาร้านร้านหนึ่งเป็นร้านที่แบบว่าหาราคานี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ ผัดกะเพรา20 บาทนะครับตอนนี้ผมถึงหน้าร้านเขาแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะลองไปนั่งทานดูแล้วก็ดูว่า20 บาทอะจานหนึ่งอะว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะครับแล้วผมก็จะซื้อใส่ถุงไปทานด้วยนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะคือบรรยากาศของหน้าร้านเขานะครับ เนี่ยครับ ผัดกะเพรา20 บาทนะครับ มีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวลงไปดูนะฮะ เดี๋ยวเราบุกไปร้านเขาเลยดีกว่าครับ อยู่ตรงหน้าวัด นิคมวาสีนะครับเป็นทางที่เส้นตรงนู้นไปลพบุรีแล้วก็ตรงส่วนทางนี้ก็จะไปสระบุรีนะครับเพื่อนๆนะครับ เข้าไปข้างในเลยดีกว่าครับ นี่เบอร์โทรเขาด้วยนะ089 805 1402นะครับข้าวสวยร้อนๆหอมกลิ่นกะเพรา20 บาท นี่เมนูของเขาก็จะมีด้วยนะครับ ผัดขอโทษนะครับพี่ขอโทษนะครับ ผัดกะเพรารวม25นะครับกับข้าว40กะเพราเป็ดกะเพราเนื้อนะครับ กะเพรานกกะเพรากบกะเพราหมูไก่หมูกระเทียม นะครับกะเพราขาหมูกะเพราลูกชิ้นกะเพราปลาดุกกะเพรากุนเชียงกะเพราเครื่องใน เดี๋ยวมาดูเมนูเขานะฮะ โหมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นผัดลูกชิ้นนะครับ
ไก่รวนนะ ไก่รวนปลาร้า
ผัดลูกชิ้น ผมเอาผัดกะเพราจานหนึ่งนะครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
จ้า
เอาผัดกะเพราจานหนึ่งจานละ20ใช่ไหม
จ้า 20
แล้วก็ เอาลูกชิ้นอย่างเงี้ยใส่ถุงอีกถุงหนึ่ง
จ้า
แต่เปล่าๆนะ
อ่าจ้า
ครับ อันนี้ก็เนี่ยครับเมนูของเขาก็จะมีเยอะนะฮะ เต็มไปหมดเลยนะฮะผัดกะเพราอันนี้ปลาหมึกนะครับรู้สึกว่าจะเป็นปลาหมึกอันนั้นก็จะเป็นหมูทอดนะครับ เป็นหมูทอด แล้วก็ อันนี้เป็นเครื่องในกบอันนี้เป็นกบนะครับ เป็นกบ เยอะเยอะมากเลยนะครับที่ผมบอกเพื่อนๆไปตรงนี้ก็ ราคาก็ราดข้าว25 40แต่ว่าผัดกะเพราเนี่ยจะอยู่ที่20นี่กะเพราไก่ นี่ครับกะเพราไก่20หมูกระเทียม20นะครับ ถือว่าเป็นราคาที่แบบว่าหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับสำหรับร้านนี้ผัดกะเพรา20 บาทนะครับราดข้าวจานละ20แต่ถ้าเราสั่งเป็นใส่ถุงหรืออะไรเงี้ยเปล่าๆอย่างเงี้ยก็อยู่ที่30นะครับ เดี๋ยวไปนั่งในกันเลยดีกว่าครับ
ใหม่นะสั่งใหม่
เอาผัดกะเพราหมูราดข้าวจานหนึ่งใช่ใช่ แล้วก็เอาลูกชิ้นนั่นนะใส่ถุง30ครับ เฮ้ย สวัสดีครับพี่ <laughs> วันนี้มาทำคอนเทนต์หน่อยเนื้อหาน่าสนใจดิ
เดี๋ยวไม่ทันร้านดังแน่เลย
ราคานี้มันหาไม่ได้แล้วไงจริง
เมื่อเช้าก็มีช่องเวิร์คพอยต์มา
จริงป่ะ
จ้ะ
อ๋อ
แต่นัดเขาวันศุกร์
อ๋อ
แล้วข้าว
อันนี้คือ20 บาทนะครับเพื่อนๆ
ตีกัน
แล้วก็เอาใส่กล่องอย่างนี้อีกกล่องนึงด้วยนะ แล้วก็เอาอย่างนี้ใส่กล่องอีกกล่องนึงด้วยนะครับขอบคุณครับ โอเคเดี๋ยวมาลองนั่งทานดูนะครับ มาแล้วนะครับ20 บาท นะครับ
ใครมาต่อบอกเลยนะบอกถามบอก ไม่รู้ว่า
อร่อยครับ มื้อละ20 บาทอย่างนี้หาไม่ได้แล้วนะ ถือว่าอร่อยใช้ได้เลยนะครับ2 มื้อ40โอ้ถ้าบ้านผมอยู่แถวนี้นะครับผมไม่ต้องไปไหนเลยมานั่งกินร้านนี้ตลอดเลยประหยัดไปเยอะนะครับเพื่อนๆ อร่อยครับ ขายดีขายดีนะครับ เนี่ย ลูกค้าเพียบเลยนะครับ อันนี้คือตอนเช้านะครับ คนเยอะนะครับคนเยอะ อืม ทานจะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ ใช้ได้เลยครับ อืม อร่อยแล้วก็ถูกด้วยนะครับราคานี้แบบ สุดๆจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆ ขายหยุดวันไหนอะไรยังไงไหม
วันอาทิตย์จ้า
อยู่ไว้ที่วันเดียว
อาทิตย์วันเดียว
อ๋อ ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น ตีห้า
ถึง2 โมง
ตีห้าจนถึง2 โมงเช้า โหถ้าผมมาบ่ายเนี่ยผมไม่ได้กินเลยเนี่ย
แต่ก็ผัดเรื่อยๆ
โห
ราคา10 บาท
ขายดีด้วยนะครับเพื่อนๆ
สาม
ครับก็สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่า ไปขุดไปคุยให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับสำหรับร้านนี้นะครับ หาไม่ได้อีกแล้วนะครับแต่ที่ผมเจอเนี่ยผมก็จะเจอ25 บาทนะครับหรือ30 บาทแต่ร้านนี้นะครับถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ คอนเทนต์แรกเลยนะครับที่ผัดกะเพราจานละ20 บาทนะครับหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วสำหรับราคานี้นะครับถือว่าเป็นร้านที่น่าสนใจร้านหนึ่งนะครับตรงนี้ที่จุดที่ยืนอยู่เนี่ยผมอยู่ตรงข้ามกับวัดนิคมวาสีนะครับ วัดนิคมวาสี นะครับทางนู้นก็จะไปสระบุรีนะครับส่วนทางนู้นก็มาจากลพบุรี นะครับวันนี้ผมแวะมาลองทานดูนะครับแล้วก็ซื้อไปทาน ตอนกลางวันด้วยนะครับ โอเคก็สำหรับในคลิปวันนี้นะครับก็ลาเพื่อนไปก่อนนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ลองมาแวะทานดูนะครับสำหรับร้านนี้ วันนี้ฝากเพื่อนๆนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ